แฟนๆสุดห่วงนางเอกดังถูกสั่งลดน้ำหนักทั้งที่ตัวเล็กผอมขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ชื่อเสียงของจ้าวลู่ซือ สาวหน้าใสที่ขโมยหัวใจแฟนๆได้ทั่วเอเชีย จนทำให้ปีนี้เธอเพิ่งจะคว้ารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมประจำปี ในงานประกาศรางวัลเว่ยป๋อทีวีแอนด์อินเทอร์เน็ตวิดีโอซัมมิต สองพันยี่สิบสอง โดยเจ้าตัวก็ได้เผยความในใจว่า ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้โอกาส ทำให้ได้รับรางวัลในหัวข้อนี้ ขอบคุณเว่ยป๋อ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุน ฉันจะพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้นางเอกสาวก็ทุ่มเททำงานอย่างหนักให้กับการถ่ายซีรีส์ แต่ล่าสุดก็มีกระแสข่าวว่าจ้าวลู่ซือถูกขอให้ลดน้ำหนัก นั่นทำให้เกิดภาพนางเอกสาวต้องกินแต่ผลไม้ในกองถ่าย เพราะในขั้นตอนการคุมน้ำหนักเวลาหิว ให้กินได้แต่ผลไม้ที่หวานน้อยและมีน้ำเยอะๆ ล่าสุดเธอก็ยังได้โพสต์รูปลงในสตอรี่ ลงในเว่ยปอส่วนตัวของเธอด้วย ท่ามกลางแฟนๆ ก็ทั้งเอ็นดูและเห็นใจ เพราะมองว่าจ้าวลู่ซือ เธอตัวเล็กมากปกติก็ดูผอมอยู่แล้ว ยังจะให้ลดน้ำหนักอีก